ครับวันนี้เรามาทดสอบการถ่ายวิดีโอระหว่างตัว iPhone 12 Pro Max แล้วก็ Huawei Mate 40 Pro กันนะครับ ครับสื่อวิชา Techhangout นะครับ ก็มาทดสอบเปรียบเทียบกันนิดนึงในระหว่างทาง iPhone 12 Pro Max แล้วก็ Huawei Mate 40 Pro รุ่นล่าสุดนะครับ ผมก็ต้องบอกว่า ทั้งสองรุ่นนี้นั้นก็ถือว่าเป็นเรือธงรุ่นล่าสุดนะครับที่เปิดตัวกันไป ส่วนของด้าน iPhone นั้นก็ รองรับในการถ่ายวิดีโอสูงสุด 4K 60 เฟรมเหมือนกัน แล้วก็ Huawei ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในตอนนี้คือมีเสียงลมเข้ามาค่อนข้างเยอะจะทดสอบไปเลยว่าทั้งสองรุ่นนี้รุ่นไหนจะตัดเสียงลมได้ค่อนข้างดีกว่ากัน ตัวนี้คือเป็นเลนส์หลักก่อนนะครับ ผมได้เห็นได้ชัดเลยว่าเลนส์หลักของทาง Huawei นั้นจะแคบกว่า iPhone พอสมควรเลย ส่วนเรื่องของสีสันมิติของภาพ HDR High Dynamic Range พวกนี้ iPhone แอบทำได้ดีกว่าในส่วนของ Shadow นะครับ เห็นว่าส่วนเงาต่างๆนั้นจะค่อนข้างจัดการได้ดีกว่า รวมถึงในเรื่องของการกันสั่นด้วยเช่นเดียวกันเวลาแพนกล้องแบบนี้ภาพ ของทาง iPhone จะมีความ smooth มากกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับ ส่วนการกันสั่นนี้คือเดินถือถ่ายมือเดียวทั้งคู่นะครับ เราจะเห็นว่า ในเรื่องของการกันสั่นนั้นทาง iPhone ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมก็เป็นหลาย ๆ ครั้งที่ ในเรื่องของงานวิดีโอนั้น iPhone ยังคงไว้ใจได้ดีพอสมควรเลย แต่ทาง Huawei เองก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะจากรุ่นก่อนๆเยอะมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบในการใช้งานเลนส์มุมกว้างกันบ้างนะครับผมนี่คือกว้างสุดของแต่ละตัวแล้วนะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า iPhone นั้นมุมค่อนข้างกว้างกว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็ แน่นอนว่าในการใช้งานในมุมกว้างการกันสั่นอาจจะไม่ได้เทพมากนะ แต่ทาง iPhone ก็ยังถือว่า จัดการได้กำลังดีไม่ได้แย่นะครับ ส่วนทาง Huawei เองก็มีการสั่นไหวมากขึ้นจากมุมปกติเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของ detail ต่างๆ นั้น พวกต้นไม้อะไรพวกนี้ถือว่า iPhone อาจทำออกมาค่อนข้างดิบกว่านะครับ แต่ทาง Huawei จะเน้นเรื่องของ contrast ได้มากกว่า ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการถ่ายแบบ 4K 30 เฟรมแบบนี้นะครับ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอนะครับในความละเอียด 4K 30 fps ในเวลากลางคืนทั้ง 2 ตัวระหว่าง iPhone 12 Pro Max แล้วก็ Huawei Mate 40 Pro นะครับผมก็ทดสอบไปเลยให้เร็วว่าในเรื่องของการกันสั่นหรือว่าการเก็บเสียงนั้นแต่ละรุ่นมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเราจะเห็นได้เลยว่า งานวิดีโอนั้นทาง iPhone ต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับทาง Huawei Mate 40 Pro แบบนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะทดสอบในการใช้เลนส์มุมกว้างดูนะครับผมว่าเป็นอย่างไร ทาง iPhone นั้นก็ถือว่ามุมมองที่ได้นั้นกว้างกว่านะครับผมเมื่อเทียบกับทาง Mate 40 Pro แต่เรื่องของความ contrast พวกนี้เหมือน ทาง Mate จะทำออกมาได้สวยจบมากกว่านะครับ ทาง iPhone นั้นสีค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงมากกว่าทาง Mate นะครับผมแล้วก็ ทาง Huawei Mate 40 นั้นรองรับได้แค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ นี่เป็นเลนส์ปกติกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับต้องบอกตรงว่าในเรื่องของงานวิดีโออันนี้แอบชอบทาง iPhone มากกว่าชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบการซูมเข้าไปดูนะครับว่าสูงสุดได้ที่เท่าไหร่ ทาง Mate นั้นจะได้สูงสุดนะครับผมที่ 15 เท่านะครับผมแต่ทาง iPhone นั้นจะได้สูงสุดแค่ 7 เท่าเท่านั้นในความละเอียด 4K 30 fps แบบนี้นะครับผมนี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมในเวลากลางคืนทั้ง 2 ตัวระหว่าง Huawei แล้วก็ iPhone นะครับในความละเอียด 4K 30 fps แบบนี้นะครับผมในเวลากลางคืนครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 60 เฟรมกันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่า 60 เฟรมแล้วแน่นอนว่าความลื่นไหลก็จะมีมากขึ้นกว่าตัว ธรรมดานะครับผมนะครับเวลาเราแพนกล้องแบบนี้เราจะเห็นว่า มีความ smooth มากๆเลยนะครับ แต่ทาง iPhone นั้นเหมือนจะทำได้ดีกว่า Huawei จะมีความกระตุกของ frame rate เวลาเราแพนกล้องแบบนี้อยู่บ้างนะครับ ที่ดูจอภาพตอนนี้นะ นี่ ส่วนเรื่องของการจัดการแสงสีนะครับ โทนสีการจัดการ Dynamic Range นั้น iPhone ทำได้ชัดเจนว่าดีกว่า เวลาเจอแสงนะครับย้อนแสงหรือว่าพวก Shadow เงามืดต่างๆ นั้น iPhone เหมือนจะจัดการเฉลี่ยแสงได้ดีกว่านะครับผมมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ถ้าเน้นเรื่องของความสวยงามหรือว่า contrast จัด ดูแบบสวยจบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนั้น Huawei นั้นจะทำได้ดีกว่า iPhone นั้นจะเน้นเรื่องของสีที่ตรงกว่าความดิบของภาพที่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาให้เยอะนะครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องของมุมมองกว้างนะครับผม iPhone จะทำได้กว้างมากกว่าเมื่อเทียบอาคารแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวภาพเช่นเดียวกันว่าแม้จะเป็นมุมกว้างก็ตาม แต่คุณภาพก็ไม่ได้drop ลงไปมากนะครับ ทั้งคู่เลย Huawei นั้นมุมมองกว้างก็มีauto focus มีอะไรมาให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการกันสั่นนั้นก็สั่นไหวมากขึ้นเป็นปกติทั้งคู่นะครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในการซูมกันดูนะครับว่า สูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ iPhone ก็ยังคงทำสูงสุดได้ที่ 7x นะครับ ส่วน Huawei นั้นทำได้แค่ 10x เท่ากันประมาณนี้ เหมือนกับ 4K 60 เฟรมทั่วไปนะครับ แต่ข้อแตกต่างเลยก็คือทาง Huawei จะซูมได้สูงสุด 15 เท่าในการถ่ายแบบปกติ แล้วก็ 10 เท่าในการถ่ายแบบ 60 เฟรม ส่วน iPhone นั้นจะได้แค่ 7 เท่าเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น 4K 60 หรือว่า 30 นี่ นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอทั้งคู่ ในความละเอียด Full HD 60 fps ครับมาต่อที่การถ่ายแบบ Full HD 60 เฟรมในเวลากลางคืนนะครับผมนี่ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าในเรื่องของความนิ่งความลื่นไหล เวลาเราแพนกล้องแบบนี้ทาง iPhone ทำได้เนียนตากว่าเยอะมากๆนะครับ รวมถึงแม้จะเป็นเลนส์ปกติ 1x เท่ากัน แต่มุมมองของตัวกล้องนั้นทาง iPhone ทำได้กว้างกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับ นี่เดินถือถ่ายมือเดียวทั้งคู่ก็สบายๆนะครับผม รวมถึงมิติของภาพนั้นทาง iPhone นั้นทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคกว่า แล้วก็ตัว noise อะไรต่างๆนั้น iPhone จัดการได้ดีกว่าชัดเจน คู่นี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าถ้าใครในเรื่องของวิดีโอนั้น iPhone ยังคงไว้ใจได้ในบรรดาสมาร์ทโฟนทั้งหมด เดี๋ยวเราจะทดสอบมุมกว้างกันดูนะครับ เมื่อปรับมุมกว้างแล้วแน่นอนว่าทั้งสองรุ่นอาจจะไม่ได้เทพมากนัก แต่ในเรื่องของมุมมองที่กว้างกว่านั้น iPhone ทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ contrast แอบชอบของทาง Huawei มากกว่านะครับ แต่ในเรื่องของความคมชัดนั้น Huawei ทำได้ดีกว่า แน่นอนว่าเลนส์ของ Huawei นั้นไม่ได้กว้าง แต่ได้เรื่องของคุณภาพเข้ามาแทน แต่ทาง iPhone นั้นจะได้กว้างมากกว่า แต่คุณภาพในเวลากลางคืนนั้นอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังจัดการชดเชยแสงในส่วนของร้านค้าหลอดไฟได้ดีกว่าทาง Huawei นะครับ ที่มันจะค่อนข้างฟุ้งมากกว่า หรือว่าสว่างจ้ามากกว่า ส่วนในเรื่องของการซูมนั้นเดี๋ยวทดสอบซูมให้ดูนะครับผมว่าสูงสุดได้ที่เท่าไหร่กัน ทาง Huawei นะครับได้ประมาณ 10x แต่ทาง iPhone ก็ได้ประมาณ 7x เท่ากันนะครับผม นี่ลองดูคุณภาพเทียบกัน ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการ ทดสอบ Full HD 60 เฟรมของทาง Huawei แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 30 เฟรมกันบ้างนะครับ แน่นอนว่า ทั้งคู่ก็รองรับได้ดีนะครับ ถ้าพูดถึงในงานการถ่ายวิดีโอแบบนี้ เดี๋ยวทดสอบโดยการวิ่งนิดนึงนะครับ ผมว่าเป็นอย่างไรกัน นะครับแน่นอนว่าทาง Huawei จริงๆ มันจะมีโหมดกันสั่นพิเศษเข้ามาให้นะครับผมก็จะทำได้ดีกว่านี้แน่นอน แต่ส่วนของทาง iPhone ไม่มีการสั่นพิเศษอะไรเข้ามาให้ ถือว่าฟีเจอร์ลูกเล่นนั้นยังถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่เช่นเดียวกัน ส่วนคุณภาพอย่างที่บอกไปว่ายังคงเหมือนกันนะครับ ว่าทาง Huawei จะ contrast จัดกว่า แต่ทาง iPhone นั้นจัดการเรื่องของมิติภาพความมืดความสว่างได้ค่อนข้างโอเคกว่า แล้วก็เรื่องของความดิบความเรียวของภาพนั้น iPhone แอบทำได้ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการทดสอบ การถ่ายวิดีโอทั้งคู่เปรียบเทียบกันไปเลยว่ากล้องหลังนั้นใครจะโดดเด่นกว่ากันนะครับ ในงานถ่ายวิดีโอแบบนี้นี่ ทดสอบโดยการโฟกัสดูนะครับผม ถือว่าพอๆกันเลยนะครับในการทำภาพได้ไวแต่เหมือนทาง iPhone นั้นจะ tracking ได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนมุมมองกว้างก็เช่นเดียวกันว่ายังคงเหมือนกับ 4K พวกนี้นะครับผมนี่ ครับสีเอาจริงๆ คือทาง iPhone นั้น จะค่อนข้างตรงกว่าเล็กหน่อยนะครับ ส่วนทาง Huawei จะติดโทนเย็นไปเล็กน้อยครับประมาณนี้ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 30 เฟรมนะครับผมเป็นความละเอียดที่ต้องบอกว่า ทำได้ดีทั้งคู่นะครับ ในเรื่องของการกันสั่นโทนสีอะไรต่างๆนะครับผมนี่ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่ทั้งคู่เลย คุณภาพอะไรใช้งานได้ค่อนข้างโอเค ความสว่างจัดการ noise อะไรใช้งานได้นะครับ แต่ในเรื่องของสีสันนั้นทาง iPhone ทำได้ค่อนข้างตรงกว่าพอสมควรเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการกันสั่นก็เนี่ยครับเดินถือเทียบกันทั้งคู่เลย แน่นอนว่ามุมมองของทาง iPhone นั้นจะกว้างกว่าเป็นปกตินะครับผมแม้จะเป็นเลนส์ปกติก็ตามนะไม่ใช้เลนส์มุมกว้างอะไร ลองดูการโฟกัสนะครับ detail ของตัวดอกไม้ต่างๆนี่ ก็ถือว่าในเรื่องของโทนสี ทาง iPhone มันแอบตรงกว่านะครับถ้าอยู่ในจอภาพตอนนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบเป็นมุมกว้างกัน นะครับในมุมกว้างทั้งคู่เลย ก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการทดสอบการถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 30 fps ระหว่างทาง iPhone 12 Pro Max แล้วก็ Huawei Mate 40 Pro นะครับ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง iPhone แล้วก็ Huawei แน่นอนว่าตอนนี้คือการถ่ายในความละเอียด 4K 30 เฟรมนะครับ ก็ต้องบอกครับว่าทาง Huawei มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถปรับเลนส์ได้เป็นแบบมุมกว้างพิเศษ 0.8 หรือว่า 1x แต่แน่นอนว่าในการปรับมุมมองกว้างพิเศษแบบนี้ทำให้เรื่องของการกันสั่นนั้นทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ต้องปรับเป็น 1x นะครับถึงจะทำการกันสั่นได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็สูสีกับทาง iPhone นะฮะ ส่วนเรื่องของการถ่ายย้อนแสงแน่นอนว่า นี่คือย้อนแสงนะครับผมหน้าคนก็ไม่ได้มืดทั้งคู่นะครับถือว่าจัดการแสงสีได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน ส่วนเรื่องของโทนสีผิวนั้นทาง iPhone จะทำได้ค่อนข้างสมจริงมากกว่านะครับ ส่วนทาง Huawei จะเน้นในเรื่องของความสดใสของใบหน้ามากกว่าโทนสีขาวมากกว่าประมาณนี้ แต่ข้อดีของทาง Huawei อย่างที่บอกไปว่าสามารถปรับเป็นเลนส์มุมกว้างแบบนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถ มีฟีเจอร์ลูกเล่นค่อนข้างเยอะกว่าทาง iPhone นะครับผมแต่ถ้าในเรื่องของความนิ่งปรับ 1x แบบนี้ก็มุมมองภาพถือว่าค่อนข้างใกล้ๆกันนะครับไม่ได้กว้างมากแล้วก็การสั่นก็ถือว่าไม่ได้หนีกันมากนักแต่เรื่องของโทนสีผิว ความจัดการแสงสีต่างๆนั้น iPhone จะเน้นของความเรียวมากกว่าแล้วก็ อาจจะไม่ได้น่าสดใสเท่ากับทาง Huawei นะครับผมแต่การจัดการฉากข้างหลังแบบนี้ จะเห็นได้ว่าต้นไม้ข้างหลังนะครับผมถือว่า ทาง iPhone จัดการของรายละเอียดภาพรายละเอียดแสงได้ค่อนข้างโอเคกว่ามากๆเลย ก็เป็นมานี้แล้วกันนะครับในส่วนของกล้องหน้าของทาง iPhone 12 Pro Max แล้วก็ Huawei Mate 40 Pro ครับก็มาต่อที่การถ่ายแบบ 4K 30 เฟรมกันบ้างนะครับก็เป็นความละเอียดที่ ค่อนข้างคมชัดพอสมควรเลยนะครับเราจะเห็นว่า มุมมองแน่นอนว่าทาง Huawei ทำได้ค่อนข้างโอเคกว่าแต่ในเรื่องของการจัดการแสงสีในภาพข้างหลังอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นตัวอาคารข้างหลังแบบนี้ iPhone จะจัดการแสง white balance ต่างๆได้ค่อนข้างโอเคกว่าแล้วก็ชดเชยแสงได้ไม่ฟุ้งไม่จ้าเกินไปแล้วก็หน้าคนก็ยังคงความ skin tone ได้ดีกว่า Huawei ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าใครในเรื่องของการที่ถ่ายแล้วหน้าค่อนข้างใสกว่าขาวกว่าหรือว่าถ่ายสวยกว่าทาง Huawei อาจจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ถ้า iPhone นั้นจะเน้นกับความเรียวมากกว่า ความดิบของภาพมากกว่าที่เอาไปทำต่อได้ง่ายกว่านะครับผมรวมถึงการกันสั่นนั้นเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้คือ iPhone ทำได้ค่อนข้างโอเคกว่ามาก ถ้าใครในเรื่องของการถ่ายวิดีโอถ่ายเดินถ่ายแบบเน้นคุณภาพที่ดีกว่านั้น iPhone ดีกว่า แต่ถ้าเน้นเรื่องมุมกว้าง การถ่ายครอบคลุมกว่าหน้าสวยสาย beauty สาวๆน่าชอบ Huawei มากกว่านะครับ ก็เป็นประมาณนี้ละกันในส่วนของกล้องหน้าในความละเอียด 4K 30 fps นะครับ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอกล้องหน้าในความละเอียด Full HD 60 fps แน่นอนว่าจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในเรื่องของความสว่างโทนสีผิว หรือว่าการจัดการแสงสีข้างหลังนั้นจะแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าทาง iPhone นั้นเหมือนภาพจะสีค่อนข้างเรียวกว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนการกันสั่นในความละเอียด 60 เฟรมนั้น iPhone จะทำได้smooth มากกว่า แต่ก็ไม่ได้นิ่งมากเท่าไหร่นัก ส่วนของ Huawei ก็ยังคงปรับได้เช่นเดียวกันครับ 0.8 หรือว่ามุมกว้างแบบนี้ก็ได้มุมมองที่กว้างมากขึ้นนะครับ ได้เปรียบในตรงนี้นั่นเอง นี่นะครับเดินถือมือเดียวทั้งคู่นะครับ ทดสอบไปเลยว่า ในการใช้งานจริงๆนั้นทั้งสองรุ่นนี้จะแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างนะครับ รวมถึงการจัดการเวลาย้อนแสงแบบนี้นะครับผมนี่ทดสอบให้ดู ถือว่าทาง Huawei เองก็พัฒนากล้องหน้าขึ้นมาเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับ Mate 30 Pro ก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ทาง iPhone นั้นก็ยังคงโดดเด่น ทั้งเรื่องของ detail ตัวภาพนะฮะการจัดการแสงสีหรือว่าความเร็วของภาพที่เอาไปทำต่อได้ค่อนข้างง่ายนะฮะถือว่าคงเป็นจุดเด่นของทาง iPhone ทั้งเรื่องของกล้องหน้าและกล้องหลัง แต่ทาง Huawei เองก็เป็นการพัฒนาที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ Mate 30 Pro หรือว่า P30 Pro ก่อนหน้านี้ แล้วก็ทำได้ใกล้เคียงกับ Huawei P40 Pro ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับในความละเอียด Full HD 30 fps นี่ก็เป็นย้อนแสงกันตรงๆไปเลยนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้กล้องรุ่นไหนจะทำได้ค่อนข้างโอเคกว่ากันนะฮะ ก็ถือว่าน่าพอใจทั้งคู่ครับแต่โทนภาพเท่าที่ดูจอภาพตอนนี้คือแตกต่างกันชัดเจนมากๆ แล้วแต่สไตล์เลยว่าจะชอบภาพแบบไหนนะครับผมหรือว่าเอาไปทำต่อมากน้อยแค่ไหน ส่วนเรื่องของเสียงก็ต้องทดสอบกันดูนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน คือตอนนี้เปิดเสียงเหมือนกันทั้งคู่นะครับอัดเสียงในระยะเดียวกัน แล้วก็มีเสียงลมเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับว่าค่ายไหนนั้นจะตัดได้ดีกว่ากันประมาณนี้ ส่วน Huawei เองนั้นมีสามารถปรับเป็นเลนส์มุมกว้างสุดแบบนี้ได้นะครับ เป็นการ crop ภาพออกมาทำให้เรื่องของการกันสั่นนั้น drop ลงไปแต่มุมมองของภาพนั้นก็กว้างมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมในการทดสอบแบบ Full HD 30 fps ทั้ง 2 รุ่นระหว่าง Huawei Mate 40 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับนี่ นี่คือเจอแสงตรงๆเลยนะครับผมแสงค่อนข้างจ้านิดนึงนะฮะ ถือว่า น่าใช้งานทั้งคู่เลยนะครับ แต่สไตล์ภาพก็แล้วแต่คนชอบละกันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ครับมาทดสอบกันต่อในส่วนของกล้องหน้าระหว่างทาง iPhone 12 Pro Max แล้วก็ Huawei Mate 40 Pro นะครับผมทดสอบโดยการใช้เลนส์มุมกว้างทั้งคู่ ซึ่งของทาง iPhone ก็ได้ประมาณนี้นะครับในการถ่ายวีดีโอ ส่วน Huawei สามารถปรับได้นะครับว่าจะเป็นมุมกว้างหรือว่ามุมปกติแบบนี้นะครับ ก็ถ้ามองในเรื่องของมุมมองตัวกล้องนั้นทาง Huawei ทำได้ค่อนข้างโอเคกว่า แล้วก็ในเรื่องของ Beauty ความสดใสของใบหน้านั้น กล้องของพวกค่ายจีนนั้นจะทำได้ค่อนข้างโอเคกว่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของคุณภาพนั้นแอบชอบ iPhone ค่อนข้างเรียวกว่านะครับผมทางเรื่องของการจัดการแสงสีตัวอาคารข้างหลังแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นใบหน้า เหมือนไฟล์จะเน้นความดิบเอาไปทำต่อได้ง่ายกว่า แต่ของทาง Huawei นั้นจะเน้นเรื่องของความ ใสความเคลียร์นะครับคือถ่ายแบบ beauty เลยสาวๆน่าจะชอบกัน แต่ถ้าในเรื่องของความเรียวหรือว่ามิติภาพที่ค่อนข้างโอเคกว่านั้น ทาง iPhone แอบทำได้ดีกว่านะครับในจุดๆนี้นะ ส่วนฟีเจอร์ในการละลายหลังทาง iPhone ยังไม่มีฟีเจอร์การถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ใส่เข้ามาให้ในกล้องหน้านะครับ แต่ทาง Huawei นั้นก็ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในการถ่ายแบบ Full HD 30 fps จากทาง Huawei และก็ iPhone นะครับ